ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณ
ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมรายการของเราและแน่นอนนะครับ ตอนนี้ครัวคุณต๋อย
ยกทัพบุกอยู่ที่เซ็นทรัลนครศรีธรรมราชเลยนะครับลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ยกทัพ
10 กันยายนเลยครับ
รวมของดีของเด็ดนะครับ ร้านอาหารนี่เยอะแยะมากมายคุณผู้ชม ทั้งคาวทั้งหวานนะครับ และที่สำคัญห้ามพลาด ครัวคุณต๋อย Selected ครับ
ครับ
เราไปกันที่นั่นเรามีความสุขมากๆเลยนะครับ และบอกได้เลยว่านี่ก็เป็นปี
ครั้งแรก
แรกครั้งแรกของเรา
นะใช่ใช่ที่ไป
เลยครับ
นะฮะ
นครศรีธรรมราช
ใช่ไหมเราไปเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยอาหารใต้จริงๆนี่เขาถามบอกตรงว่าอร่อยไหมไม่ต้องพูดเลยนะเพราะว่าเราก็คนใต้อยู่แล้วนะ
ครับ
อบอุ่นนะ
คืออร่อยจริงๆแต่ว่า
ตั้งแต่เมื่อ31 สิงหาที่ผ่านมาอบอุ่นมาก
ใช่แต่ว่าเราก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากพี่น้องต้องกราบขอบพระคุณ
ครับ
ขอบคุณจริงๆครับ
จริงขอบคุณจริงๆนะฮะเพราะว่าจริง
ขอบคุณมากๆครับ
ๆ แล้ว อะไรจะอร่อยสู้อาหารใต้อะแต่ว่าเราเพียงแต่เอาอะไรที่แตกต่างและแปลกออก
ใช่
เป็นนำเสนอ
ไป นำเสนอให้กับท่าน
เราเนี่ยได้เอาอาหารกายไปให้คนนครศรีธรรมราชแต่เชื่อไหมว่าเราไปเนี่ยเราได้อาหารใจกลับมาเยอะเลยครับ
ครับ ใช่แล้วก็เวลาทำรายการเราก็เสนอเรื่องราวต่างๆอยู่ตรงนี้แล้วก็คนนครศรีธรรมราชก็ให้ใจเราจริงๆขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมและในวันนี้นี่มีเรื่องราวดีๆเหมือนกันนะเมื่อกี้เราพูดนครศรีธรรมราช
ครับ
ใช่
ไปแล้วใช่ไหม
เที่ยวนี้
คราวนี้เรามาพูดถึงนครราช
ราชสี
ราชสีมา
สีมา
มา
เวลาที่ไปไหนมาไหนอะไรก็ตามเนี่ยครับแล้วเราทำไม่กินถือว่าผิดเนี่ยเราดีใจดีใจ
ฮะ
อันนี้เราไปที่นครราชสีมาและถ้าเกิดไปแล้วไม่ไปร้านนี้
ครับ ถือว่าผิดร้านฮอยอันแหนมเนืองจังหวัดนครราชสีมาครับหาง่ายครับอยู่ถนนสืบสิริครับตรงข้ามกับโรงแรมรายาแกลนนะครับหรือปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยครับ
ถือว่า
ร้านนี้นะฮะเริ่มจากคุณเปิ้ลคุณสิริยุบลจันกระจ่างนะครับเปิดร้านอาหารไทยจีนอีสานอยู่ที่สระบุรีมาก่อนแล้วก็เปิดที่ปากช่องก่อนที่จะย้ายทั้งหมดมาเปิดที่นี่ครับเรียกได้ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ฝ่าฟันวิกฤตมาเยอะครับนับถึงปัจจุบันนี้ก็ทำร้านอาหารมากว่า30 ปีแล้วครับร้านเนี่ยจะเป็นสูตรของเมืองฮอยอันประเทศเวียดนามนะครับเมนูมีให้เลือกเยอะเลยนะครับทั้งข้าวเปียกฮอยอัน เมี่ยงหมูกรอบหมี่กะทิ ปากหม้อยวน ผัดไทยเซี่ยงไฮ้และอย่าลืมนะครับสั่งกาแฟดริปแบบเวียดนามเนี่ยมาเพิ่มความฟินด้วยแต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินแหนมเนืองถือว่าผิดเคล็ดลับนะครับหมูแหนมเนืองของที่เนี่ยเขาจะใช้หมูส่วนสะโพกกว่า 80% นะเครื่องปรุงวัตถุดิบบางชนิดนะครับต้องส่งตรงมาจากเวียดนามเพื่อให้ได้กลิ่นรสตามสูตรเป๊ะๆเลยครับ น้ำจิ้มเนี่ยเป็นสูตรดั้งเดิมจากฮอยอันเลยนะเขาเคี่ยวอยู่นานกว่า6 ชั่วโมงกลิ่นนี่นะมันจะหอมแล้วก็รสกลมกล่อมมาก กินกับผักพื้นบ้านพร้อมเครื่องเคียงอีกเพียบเลยรับรองได้ feel แบบฮอยอันแน่นอนครับร้านฮอยอันแหนมเนืองจังหวัดนครราชสีมาอยู่ถนนสืบสิริตรงข้ามโรงแรมรายาแกลนนะครับเปิด 7 โมงถึง 2 ทุ่มวันนี้อยู่ในรายการเต็มโต๊ะเลยครับ
นี่
นี่เลยครับเพียบเลยจริงๆน่ารักมาก
ครับโอ้โหแล้ว ตระการตาขนาดนี้น่ารักมากครับเจ้าของร้านนำมาให้เราและนั่งอยู่ในสตูนี่ครับสวัสดี
ใช่ใช่ ครับ นี่ครับ
คุณเปิ้ลครับ
ครับ
นี่ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับทั้งตระกูลเลยนะครับ
นี่ พี่เปิ้ล ครับ
นั่นตัวเล็กนั่นใครชื่อเล่นชื่ออะไรครับตัวเล็ก
ตัวเล็กชื่อฮุบครับผม
อ๋อชื่อฮุบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับชื่อฮุบคือหมายถึงว่าต่อไปกิจการนี้จะเป็นของเขาทั้งหมดเขาเลยชื่อฮุบ
อ๋อชื่อฮุบ อ๋อ
อานอ
จริงๆ
เขาเลย
ยค่ะ
ก็ชื่อ
ชื่อ
บอกสิ
ฮอยอันกับฮานอย
อ๋อนึกว่าเขาชื่อฮุบไปก่อนเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ แหนมเนืองรสชาติดีมากอ่ะ
รสชาตินี่หาที่ไหนไม่ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ไปอยู่ที่ นคร
ราชสีมา
ราชสีมาแล้วท่านอยากจะกินอาหารที่เป็นอาหารยวนอะไรทั้งหลายเนี่ยท่านต้องไปที่นี่
คุณไตรภพลองอันนี้
แน่นอนฮะผมจะไปพลาดทำไมฮะ
อัน นี้คือตัวเส้นที่เป็นแบบ คือได้คุยกับคุณเปิ้ลนอกรอบนะครับอันนี้คือเส้นที่มันเป็นเส้นแบบเวียดนามเนี่ยเขาจะเอาแป้งเนี่ยมันนวดแล้วก็ออกเป็นเส้นหนาๆแบบนี้แล้วก็กิน
อืม
feeling ของอาหารในร้านนี้ทั้งหมดจะออกเป็นทางเวียดนามตอนเหนือนะจะเป็นแบบตั้งแต่ฮานอยไล่ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยครับ
คุณกินยังอ่ะ
ผมกินแล้ว
อร่อยจริงๆอ่ะ
แต่ผมจะมาลองอันนี้
ไม่ใช่เหรอคุณจะกินนั่นเหรอเส้นเหนียวดีมากๆเลยนะครับ
ใช่ผมกินอันนี้ มันหนึบ
ทานโทษนะครับใส่ยางหนังกระติกลงไปเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใส่หนังกระติกลงไปหรือไงฮะ
ผมไม่ใช่ อุ้ยนี่ราดแบบนี้โอ้โห
ถ้า อ๋อเหรอของคุณโอ้ตายตายตายกัน
อืม รสอะไรอ่ะ
ดูดิ หมูยอ
หมูยอ
อร่อยจริงๆ
เหมือนกันไหมเหมือนกันเหมือนกัน
ไม่เหมือนของคุณ
เหมือนกัน
มีไข่ผมไม่เห็นมีไข่เลย
มีลงอยู่ข้างล่าง
ผมว่ามันกินไปแล้ว
แล้วก็ สิ่งที่บ้านนี้ทำเองคือตัวหมูนี่ครับในแหนมเนืองที่เขาเตรียมไว้ให้เนี่ย
โอ้โห
หมูทำเองส่วนของหมูอันนี้คุณผู้ชมที่อ้อบอกว่า นี่ก็คือเป็นหมู 80% เลยนะมันจะเด้งและหนึบมากเวลาทาน
ห้ามพลาดนะคุณผู้ชมไปโคราชนะครับไปนครราชสีมาห้ามพลาดเด็ดขาดร้านนี้นะครับผม
นี่ผมกิน3 คำแล้วนะ
ฮะ
ปกติกินคำเดียวผมก็หยุดแล้วนะ
อร่อย
มันอร่อยจริงๆนะท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดท่านอยู่แถวนั้นท่านไม่เคยไปลองไปทานดู
โอ้น้องอาดูดิอาดูดิ
เส้นเขาเพียบจริงๆแล้วตัวหมูยอก็อร่อยมากและนี่ยังไม่ได้กินนี่เลย
ใช่แต่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวการให้กินแน่นอน
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวตั้งโต๊ะเลยเดี๋ยวตั้งโต๊ะเป็นเรื่องเป็นราวเลย
สบาย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปโคราชอย่าพลาด
ฮะ
เด็ดขาดร้านชื่อร้านฮอยอันแหนมเนือง
ใช่
ครับ
อย่าพลาดนะบอกอีกทีนึงเขาเปิดกันก็ตอนเช้าๆเลย7 โมง
7 โมง
ใช่ครับ
พอเขามีกาแฟด้วยไงถูกและ
เลย ใช่ครับเปิด 7 โมงถึง2 ทุ่ม
ใช่
แต่ณตอนนี้นะครับคุณผู้ชมก็ห้ามพลาดเช่นกันนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเราอยู่ที่เซ็นทรัลนครศรีธรรมราชตั้งแต่วันนี้จนถึง10
ใช่
กันยายนนะครับของคาวของหวานและที่สำคัญของหายากของเด็ดของดีเพียบ
อยู่ที่นั่นรออยู่แล้วในครัวคุณต๋อยยกทัพพักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับยกทัพ
ขนมจีนน้ำยาไตปลาเนื้อปูครับ เป็นความอร่อยสมบูรณ์แบบ
อร่อยหอมมาก
หรือว่ามันมีเอกลักษณ์
3 วัน 3 คืนเลยค่ะ
ใช่ฮะอร่อยมากคุณผู้ชม
ว่างมากครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เขาตั้ง
อ๋อไม่ใช่ ครัวคุณต๋อย